ปักหมุดร้าน Breakfast and Brunch จังหวัดเชียงใหม่ ไม่เช็คอินไม่ได้แล้วไหมนะ ยกมื้อเช้ามาพร้อมเสิร์ฟ เมนูอาหารหลากหลาย ทั้งของคาว ของหวาน เบเกอรี่ รวมไปถึงเครื่องดื่ม แอดมินบอกเลยว่าห้ามพลาด กะทิ Breakfast and Brunch ร้านอาหารเช้าคุณภาพ เมนูหลากหลาย หน้าตาน่าทาน เมนูของทางร้านมีบริการให้ทั้งของคาวและของหวาน จุดเด่นร้านกะทิเน้นความสดใหม่ของอาหาร วัตถุดิบที่ทำเอง เมนูแนะนำบอกเลยว่าจะต้องถูกปากทุกคนอย่างแน่นอน Bunny Bun Coffee พร้อมเสิร์ฟอาหารสไตล์ home cook รสชาติดี ราคาเป็นกันเอง แต่คุณภาพเกินราคาไปมากเลยล่ะค่ะ ส่วนเมนูจะมีทั้งกาแฟ เมนูข้าว และเมนูของหวาน แถมแต่ละวันจะมีขนมเสิร์ฟต่างกันด้วยนะ บอกเลยว่าต้องมาลิ้มลองค่ะ Sun Rays Café Breakfast and Brunch ร้านตกแต่งในสไตล์ homey โดยใช้โทนสีขาว น้ำตาล มีบริการทั้งโซน indoor และ outdoor อาหารที่เสิร์ฟมาแต่ละจานจัดเต็ม แถมสีสันการตกแต่งก็น่าทานมากๆ ถูกใจสายถ่ายรูปแน่นอน แนะนำว่ามาช่วงบ่ายๆ คนจะไม่เยอะนะ Fern Forest Cafe ร้านคาเฟ่และ brunch บรรยากาศร่มรื่น ใจกลางเมือง มีที่นั่งทั้ง indoor และ outdoor ตัวร้านด้านในเป็นสีขาวสบายตา เมนูมีทั้งของคาวและของหวาน ตอบโจทย์คนหาร้านบรรยากาศดีๆ รสชาติอร่อย The Vegano Bistro ร้านอาหารวีแกนที่รสชาติดีจนลืมไปเลยว่าวีแกนอาหารที่ทำจากพืช ผัก ผลไม้ และแป้ง แนะนำให้ลองเปิดใจทาน รสชาติดีจนรับรองว่าถ้าหากได้ทานแล้วจะต้องติดใจ